กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVSCH Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal PC นั่นเองครับผมและสำหรับวันนี้ครับเราจะมารีวิวการลงดันนะครับสำหรับตัวละครผมที่เป็นดันที่ผมเพิ่งลงได้ไปนะครับผมถามว่าลงได้ไหมได้แล้วนะครับสำหรับของสวมใส่ประมาณไหนเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้วยด้านบนได้เลยนะครับสามารถไปกดดูได้ ก็คือในคลิปนี้นะครับของประมาณนี้สามารถลงได้แล้ว แต่จริง ๆ มันลงก่อนหน้านี้ได้นะ ผมบอกเลยนะครับสำหรับดันที่เราจะลงกันในวันนี้นะครับก็คือดันนี้เลยครับจะเป็นดันที่ชื่อคนหลายๆคนเขาเรียกกันว่าขวดเขียวหรือ Stand Liquid นะครับหรือ Abandon City นั่นเองนะครับผม Stand Liquid จะเป็นชื่อไอเทมของดันนะครับแต่ดันจริงๆมันชื่อ Abandon City หลายๆคนจะมักจะเรียกกันว่าขวดเขียวนั่นเองครับเราจะใช้ DY 2 เม็ดนะครับกับเงิน 3 ล้านนั่นเองครับจริง ๆ ดันนี้นะผมบอกเลยนะครับสำหรับดันเนี้ยใครที่อยากจะแบบมาโซโล่ดันเนี้ยผมแนะนำนะแบบเป้าหมายแบบอยากโซโล่ดันนี้นะครับ แนะนำให้เป็นเบลด คือเบลดมันจะเป็นตัวที่โซโล่ไอ้ดันเนี้ยได้ง่ายที่สุดก็ว่าได้นะครับ ความยากของดันนี้นะ ถ้าพูดถึงความคิดส่วนตัวผมนะครับ จะยากกว่าเฟมเนสนะครับ คือหลาย ๆ คนที่โซโล่ได้นี่รู้สึกจะต้องจบ DY ได้แล้วก็จบเฟมเนสได้และเริ่มลงดันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครที่ยังโซโล่เฟมเนสไม่ได้หรือว่ายังจบ DY ไม่ได้ ผมแนะนำอย่าเพิ่งมาลองก็ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมสำหรับจุดที่ลงนะครับจะอยู่ที่map 180 นั่นเองสำหรับดันนี้นะ จริงๆเบสอะตอนที่ผมลงนะครับของซิกทั้งตัวนะ ผมก็ลงได้แล้วนะครับ แต่ขออนุญาตติด EXC 3 ชิ้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆของนะตอนเนี้ยที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยไปดูคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นลงได้แล้วนะครับสำหรับดันนี้นะไอเทมส่วนใหญ่ที่ได้จะเป็นของพาราเดียมนะครับจะไม่มีของเดโมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมอะไรแล้วแต่นะครับมอไซค์ RW3 PW5 ครับเจาะแดงเจาะขาวครับDefensive Willing 7 ครับ Vampire 9 Amulet Resist 5 ครับ แหวนลิงรัก4 Critical Ring 4 ครับ แล้วก็ Fade Violet Jewel และที่สำคัญที่คนส่วนใหญ่เขามาหากันก็คืออันนี้เลยครับ ก็คือเป็น Rune Penetration นะครับ ซึ่ง Rune Penetration ณปัจจุบันนี้นะโคตรแพงนะราคาเนี่ยผมบอกเลยนะอยากได้สักอันช่วงนี้ผมพยายามแบบขยันลงมากนะ เพราะว่าอยากได้ Rune Pen นี่ 4,800 แล้วราคาลงมาแล้ว ตอนแรก 5,000 กว่านะ ตอนแรก 5,000 กว่า ตอนนี้ลงมา 4,800 แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยปะเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับดันขวดเขียวนั่นเองครับวิธีการลงสามารถจริง ๆ ผมจะอธิบายไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ สามารถลงตามได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันอาจจะมีวิธีการที่ลงดีกว่านี้ แต่ผมจะบอกว่าเวลาผมลงผมใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องการปรุงการแปลงแบตนะครับ แล้วแต่คนแล้วแต่ตัวละครนะ แปลงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ต้องวัด damage เราเองนะครับผมจุดแรกให้เราคุยตรงนี้เลยครับ ผมคุยเสร็จปุ๊บนี่ครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยครับนี่พอเดินมาเสร็จปุ๊บให้เดินมาแถวแถวเสานี้เลยครับ ให้เราตีประมาณ 4 ตัวนี้นะครับ ให้เราตีประมาณ 4 ตัวนี้ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับผมจะต่ออเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมใช้แบท3จนหมดอันนี้เลยแล้วก็คุยเสาตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมีตัวเกิดมาตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวบอสเกิดมาตัวหนึ่งน่าจะเป็นชื่อ Claudia First Commander Claudia นั่นเองครับตัวนี้ครับเป็นบอสให้เราตีได้เลยนะครับ กดดีกว่าปั๊บ พอเราตีเสร็จครับตีกล่องเสร็จปุ๊บเราเดินมาด้านนี้ได้เลยนะครับ พอเดินมาเสร็จตรงนี้นะครับเราจะเจอมอนตรงสะพานตรงนี้ให้เราตีให้หมดทุกตัวนะครับแล้วประตูมันจะเปิดนั่นเองครับผม เนี่ยพอตีเสร็จปุ๊บประตูเปิดนะครับตรงนี้นะครับให้เรามาคุยกับกองหนังสือตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ นะครับแล้วคุยกับโต๊ะตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บมาคุยโต๊ะตรงกลางนี้อีกทีหนึ่งครับ แล้วมอนก็จะเกิดตรงนี้ต้องเคลียร์ให้หมดนะครับเพื่อนๆเคลียร์ให้หมดนะครับ พอเคลียร์หมดเสร็จคุยที่โต๊ะก่อนนะครับเสร็จปุ๊บมาคุยที่ศพครับผม นะครับแล้วเดินตรงมาเลยครับ ตรงนี้นะครับมอนนะครับให้เราตี Vengeful Spirit ตรงนี้ให้ครบนะครับจริงๆจุดนี้มันมีจุดยืนที่เราสามารถตีได้หลายตัวอยู่นะแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มจับได้ประมาณนึงนะครับตรงนี้นะครับให้เราตีเนี่ยประมาณเนี้ย แหละตีได้2ตัวนะครับ ตรงนี้หมดปุ๊บผมก็ต่อ แบท2เลยครับเพราะว่ามันควรทีละตัวอยู่แล้วนะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับมาคุยที่เสาตรงนี้นะครับคุยเสร็จปุ๊บนะครับเข้าไปข้างในครับเดี๋ยวบอสจะเกิดนะครับผม บอสเกิดเราก็ใส่ได้เลยครับ ใส่สุดใส่สุด ตรงนี้เปลี่ยนนะครับเนี่ยเบสมันจะลำบากตรงนี้หน่อยหนึ่งครับเรื่องการอะไรเปลี่ยนฐานรับจ้างแต่บางคนก็ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับบางคนก็ขี้เกียจเปลี่ยนแต่ผมเลือกที่จะเปลี่ยนนะเพราะว่าผมใช้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะสำหรับแบท2นะ นี่ครับตีเสร็จปุ๊บให้เรากลับมาจุดที่เดิมนะครับแล้วก็เดินตรงไปจุดนู้นเลยครับเดินตรงไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องแวะเลี้ยวขวานะครับอันนี้เพราะว่ามันเป็นจุดเดิมที่เรามาตรงไปเลยครับ ด้านนี้มันค่อนข้างที่จะแรกๆอาจจะงงหน่อยแต่ผมว่าลงสัก 3-4 รอบอาจจะเข้าใจแล้วนะครับตรงมาสุดเลยนะครับแล้วเจอประตูนะครับประตูอันนี้จะตีได้เลยนะครับผม ประตูตีเสร็จปุ๊บนะครับด้านในสุดจะมีบอสนะครับจะชื่อนิวกรีนนะครับผมเป็น Second Commander นิวกรีนให้เราตีได้เลยนะครับ พอเลย พอนิวกรีนตายครับผมจะมีกล่องเกิดให้เราตีกล่องนะครับผมแล้วก็คุยกับตู้ตรงนี้ นะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับจะมีบอสเกิดตีบอสได้เลยครับ นี่ครับพอบอสตายนะครับจะมีกล่องเกิดแล้วก็ตีกล่องได้เลยครับ เสร็จปุ๊บนะครับให้เราขี่ได้เลยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลยก็ตรงมาด้านนี้ได้เลยนะครับพอตรงมาเสร็จนะครับจะเห็นแท่นตรงนี้นะครับด้านซ้ายคุยได้เลยครับตรงนี้ถ้าเรามี3คนสามารถแยกกันคุยได้เลยนะมันจะสะดวกสบายมากนะครับแต่ถ้ามีคนเดียวนะครับแนะนำให้คุยขวาก่อนนะครับผมจะมีโต๊ะนะครับคุยโต๊ะตรงนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บเดินไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วคุยกับโต๊ะตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคุยโต๊ะเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เดินกลับไปตรงแท่นที่เราคุยตอนแรกนะครับ คุยกับแท่นเสร็จปุ๊บนะครับนี่ บอสจะเกิดนะครับผม ก็ลุยเลยครับตอนนี้ผมต่ออไปเลยนะครับ เพราะผมว่าเพราะมันต้องตีถึง2ตัวนะครับแล้วก็ตีไปเลยครับร่างแรกร่าง2ตีไปเลยครับ พอบอสตัวนี้ตายนะครับตีกล่องได้เลยนะครับแล้วคุยกับตัวตรงนี้นะครับคุยกับตัวตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จปุ๊บให้เราเดินมาแถวนี้ก็ได้ครับมันจะลากง่ายสุดเลยครับแล้ว ปกติผมจะมาแถวเนี้ยมันจะลากมาค่อนข้างง่ายนะครับ แต่มันก็จะมีบางตัวที่มันดื้อหน่อยมันก็จะไม่มานะครับ แล้วก็ตี เปลี่ยนอาหารรับจ้างนะครับปุ๊บ อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับคุยเสร็จปุ๊บให้เราเดินมาที่สะพานตรงแรกที่เราผ่านครับผมจะไปดูมาให้ลากไอ้2ตัวนี้นะครับมาแถวประมาณสะพานอย่าเดินไปลึกเกินไปมันจะเดินไม่ค่อยเดินมานี่ พอตีตายเสร็จนะครับให้ตีกล่องเขียวนี้ได้เลยนะครับผม เสร็จปุ๊บเข้ามาในห้องนี้ ได้เลยนะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บผมแนะนำให้แปลงร่างก่อนนะครับผม ก่อนเรียกบอสนะครับก่อนคุยกับสาวเพราะว่าถ้าเราตีไม่เสร็จอะเราต้องไปตีกันอีกฝั่งนึงนะถ้า damage เราไม่ถึงนะครับแนะนำให้คุยข้อแรกนะครับจะเป็นข้อที่คนนิยมและง่ายที่สุดนั่นเองครับ ก็ตีเลยเนี่ยถ้าเรา damage ไม่ถึงนะครับมอนไอบอสตัวเนี้ยมันจะไปเกิดอยู่ฝั่งนู้นต้องวิ่งไปตีนะครับมันจะเสียเวลาสำหรับใครที่ damage ไม่ถึงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผมด้วยนี่แหละ <laughs> นี่บอสตายพอบอสตายเสร็จแล้วก็ตีกล่องได้เลยนะครับ ตีกล่องเสร็จครับ นี่ครับเดินมาตรงข้ามสะพานที่เรามาครับตีประตูครับผม แล้วก็คุยกับตู้ตรงนี้นะครับผมแล้วประตูจะเปิด ครับ แล้วมาเจอตัวยักษ์หินตีตัวยักษ์หินตัวนี้ได้เลยครับผม พอตีตัวยักษ์หินเสร็จนะครับเดี๋ยวมันจะมี NPC ตรงนี้เกิดมานะครับ เกิดมาเสร็จถ้าเราคุยเสร็จปุ๊บบอสตัวนี้เขาจะเรียกกันบอส8หางนะครับก็คือในนารูโตะเนี่ยมันจะตัวคล้ายๆประมาณนี้เขาเรียกบอส8หางกันนะครับ ตัวเนี้ย ไม่ได้ว่ามันมี8หางหรืออะไรหรือว่าคนนับหรืออะไรก็แล้วแต่มันรู้สึกตัวหรือว่ามัน8หางแต่มันเหมือนบอส8หางในนารูโตะนะครับเขาเลยเรียกกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ผมว่าอัดสุดไปเลยครับแต่การแปลงร่างหรือว่าการอัด skill ของแต่ละคนบอกไว้ก่อนนะครับไม่เท่ากันนะครับเพราะ damage แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับแต่เราจะลงรอบนี้เราจะลงกันแบบ safe safe ที่สุดนะครับสอนแบบวิธีการลง safe safe แล้วกันนะครับผมส่วนใครที่ damage ถึงๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงบอสใหญ่นะ นี่ครับเราก็ตีเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอตายเสร็จปุ๊บนะครับเราตีกล่องนะครับผมมันจะมีประตูแก๊สเห็นไหมคุยกับตู้ตรงนี้ครับผมแล้วก็เดินมาได้เลยครับตรงนี้แนะนำให้ขี่พาหนะได้เลยนะครับเพราะว่าเดินไกลอยู่เหมือนกันนะครับผมปึ๊ด มาถึงตรงนี้ครับให้เราคุยตรงตู้ตรงนี้ครับผม เสร็จปุ๊บจะมี2ตัวเกิดครับให้เราเคลียร์2ตัวนี้นะครับ พอตายเสร็จปุ๊บนะครับให้เรามาตีตัวนี้นี่มันจะเป็นตัวบอสตัวเดียวนะครับชื่อ Evil Guardian Dominion เลยนะครับตัวนี้สามารถตีได้เลยนะครับตัวไหนสุดนะครับ ไป ซึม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 พอตีเสร็จปุ๊บนะครับก็ตีกล่องได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมเราจะแนะนำแบบวิธีการที่ safe ที่สุดแล้วกันนะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เรา อัดบอสไปเลยครับต่ออตีบอสได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนนะครับคือบอสใกล้ตายนะครับผมเราจะเดินออกนะครับบอสใกล้ตายเราจะเดินออกเพื่อไปรีแบทนะครับสำหรับใครที่เลิกถึกมานะเริ่มต้นแล้ว damage ไม่ถึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตีบอสหลังแล้ว damage เราทำไม่ทันอ่ะบอสมันจะรีมาได้นะครับซึ่งไอตัวนี้ปัญหามันไม่ใช่อะไรปัญหามันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง stun กับ silence นะครับผมอันนั้นคือปัญหาหลักนะครับของไอบอสตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าตัวนี้เวลาเราเจอ stun นะครับให้ phase dash ออกมาเนี่ย phase dash ออกมาก่อนนะครับเนี่ยแล้วเราจะไม่ติด stun แล้วเข้าไปตีใหม่นะครับผม ปึ๊บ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  เราเดินออกมาพอใกล้ตายเดินออกมานะครับถอดแบตแล้วเดินออกมาครับ นี่สำหรับคนที่ damage น้อยๆนะครับหรือว่าคนที่ฝึกนะผมแนะนำก่อนนะครับผมมันจะประมาณนี้นะครับแล้วออกมารอแบตนะครับรี ประมาณนี้จะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ผมลองมาแล้วแต่ถ้าใครที่ damage ถึงนะครับอัดไปได้เลยนะครับสบายๆตอนนี้ถามว่าผมทำได้ไหมทำได้ครับทำได้ทำได้นะทำได้นะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราติด silence แนะนำให้เราออกเกมนะครับแล้วเข้ามาใหม่ได้เลยนะครับผมมันจะรี silence เพราะว่ามันรี silence บอสอะ ถึง22วินาทีเลยคือนานมากนะครับในการรีเราใช้เวลาเร็วกว่านั้นนะครับผมเราไม่ต้องกลัวเลยนะแนะนำให้ออกเลยนะครับหลายๆคนแนะนำมาให้ออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมถ้ามันติดเดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะ ออกเกมให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ปึ๊บ พอนี้เสร็จปุ๊บต่ออครับ อันนี้อัดได้เลยนะครับเขาบอกว่าอัดได้เลยเดี๋ยวผมรออีกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะอัดเลย ไป นะครับเราก็อัดเลย ปื๊ด 2 1ปุ๊บกดปีกต่อครับ ไปเนี่ยแล้วเราไม่ติดไซเรนแต่ถ้าเราติดไซเรนเดี๋ยวเราจะออกเกมให้ดู นะครับผมบึ๊บสมมตินะครับสมมติว่าเราติดไซเรนตรงเนี้ยมันจะขึ้น22วิติดไซเรนนะขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะครับให้เรากด Escape นะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ปึ๊บ แล้วเข้ามาที่ channel เดิมที่เราลงนะครับผมเมื่อกี้ผมลงแนวอะไรวะอันนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บพอเราออกเข้ามาแนว channel เดิมเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราเข้าไปเลยนะครับผมประมาณนี้ปุ๊บ เนี่ยเห็นปะไซเรนมันจะหายไปแล้วมาจุดเดิมมันก็ตีได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผมง่ายๆสบายๆปุ๊บแล้วก็ตีนี่ rune เพเนมาดิไม่มีอะไรเลยครับผมประมาณนี้นี่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเคลียร์ Abandon City ผมใช้เวลาประมาณถ้าผมลงรู้สึกประมาณ12 นาทีกว่าๆนะครับผมสำหรับดัน Abandon City นั่นเองนะครับใครที่อยากดูว่าตัวละครประมาณไหนลงได้อะจริงๆผมแนะนำ เบส 920,000จริงๆผมลงได้มาตั้งแต่ 880,000 870,000 880,000 ผมก็ลงได้แล้วนะครับผมบอกไว้เลยนะในการลงดันอะไรก็แล้วแต่นะครับในเกม Cabal ผมแนะนำให้ลอง test ด้วยตัวเองไปเลยครับว่าตัวละครตัวเองเนี่ยมันสามารถลงได้เลยซึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเลขเหลืองนะครับผมมันจะต่างกับการที่เรามีเลขแดงตรงที่เลขแดงอ่ะมันชัดเลยนะเว้ยว่าแบบโจมตีเท่านี้ป้องกันเท่านี้แต่เลขเหลืองอ่ะบางคนไม่เท่ากันนะบางคนแบบโจมตีเยอะบางคน defense เยอะเพราะฉะนั้นเลขเหลืองสมัยนี้มันค่อนข้างที่จะวัดอะไรไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับผมได้ประมาณหนึ่งแต่มันไม่ละเอียดเหมือนแบบเหมือนพอที่จะมีประสิทธิภาพเหมือนตอนเลขแดงเลขฟ้านั่นเองประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากลงนะครับก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้ลงสัก 2-3 รอบอ่ะจะชินแล้วแต่ที่สำคัญกว่าการที่เราลงได้คือเราต้องลงหลายๆรอบเพราะอะไร1คือเราจะรู้ damage ตัวเองว่าเราจะแปลงร่างตรงไหน2คือเราจะรู้ damage ตัวเองว่าเราสมควรจะกด buff ไอ้ตรงเนี้ยตรงไหนนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วการลงดันใน Cabal ลงดันได้ดีที่สุดคือเราจะต้องลงหลายๆรอบเพื่อเราต้องรู้ step damage ตัวเองเราจะต้องกด buff ตรงไหนนั่นเองครับผมประมาณนี้ไงผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยนะครับผมเล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับผม